สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 6 วิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนต่อกันเรื่องชนิดของคำ ตัวชี้วัด ท 4.1 ป 6/1 วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค คำในภาษาไทยมี 7 ชนิด คือ คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษณ์ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำสันธาน คำสันธาน คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมข้อความให้สละสลวย คำสันธานมี 8 ชนิด 1. คำสันธานเชื่อมความให้คล้อยตามกัน ได้แก่คำว่า และ พอก็ ทั้งก็ 2. คำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกัน ได้แก่คำว่า แต่ แต่ทว่า ถึง ก็ 3. คำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ได้แก่คำว่า เพราะว่า เพราะฉะนั้น เพราะ จึง 4. คำสันธานเชื่อมคำที่แบ่งรับแบ่งสู้ ได้แก่คำว่า ถ้า คง หากก็ 5. คำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่คำว่า หรือ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น 6. คำสันธานเชื่อมความที่ต่างตอนกัน ได้แก่คำว่า อนึ่ง ส่วน 7. คำสันธานเชื่อมความเปรียบเทียบ ได้แก่คำว่า ราวกับ ดุจดัง 8. คำสันธานเชื่อมความให้สละสลวย ได้แก่คำว่า สุดแต่ว่า อย่างไรก็ตาม คำสันธาน เมื่อต้องการให้ประโยคต่อเนื่องกัน โดยมีใจความเกี่ยวข้องกันในลักษณะต่างๆ 1. คล้อยตามกัน 2. ขัดแย้งกัน 3. เป็นเหตุเป็นผล 4. ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างประโยคที่ใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อมที่มีใจความคล้อยตามกัน เราทำงานเสร็จก็รีบกลับบ้าน พอครูเข้ามานักเรียนก็เลิกคุย บางจังหวัดมีทั้งฝนตกและน้ำท่วม แดงชอบกินข้าว แต่ไม่ชอบกินขนม เขาวิ่งเร็วแต่ว่าไม่เหนื่อยเลย ตัวอย่างประโยคที่ใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อมที่มีใจความขัดแย้งกัน ผู้หญิงคนนั้นพูดเพราะ แต่ทว่าใจร้ายจริงๆ ตัวอย่างประโยคที่ใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อมที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล เพราะไม่มีเงินทุนเขาจึงไม่ค้าขาย ไฟดับทั้งอำเภอ เราเลยไม่ได้ทำการบ้าน กิ่งทำสมุดเงินฝากหาย ดังนั้นกิ่งจึงเบิกเงินไม่ได้ ตัวอย่างประโยคที่ใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อมที่มีใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอจะไปทำที่การไปรษณีย์หรือจะไปตลาด วันหนึ่งวันหนึ่งเราเห็นเขาไม่กินก็เล่น ดึกแล้วทำการบ้านให้เสร็จหรือไม่ก็นอนเสีย หลังจากเรียนเรื่องคำสันธานแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงานที่ครูกำหนดให้ สำหรับสัปดาห์นี้ ครูก็ขอจบการสอนเรื่องคำสันธานไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ